เมื่อเช้านะครับระบบตลาดซื้อขายนักเตะมีปัญหานะครับผมก็เลยเด้งออกมานะครับทำให้นักเตะที่เรา ขายไปเมื่อคืนนี้นะครับผม ยังไม่สามารถที่จะเอากลับมาได้นะครับตอนนี้ อี เอ กำลังแก้ไขระบบนี้ให้นะครับซึ่งจะชดเชยคืนให้อีกทีนึงครับหลังจาก หลังจากอัปเดตนะครับผมแต่นะครับมันมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่เด็ดกว่านั้นนะครับผมที่เราได้ประโยชน์กัน ใครที่รู้นะครับได้ประโยชน์กันทุกๆคนเลยนะครับผมนั่นก็คือการตั้งราคานักเตะหลังจากที่ตลาดเปิดให้ขายนักเตะได้นั่นเองนะครับผม มันก็เหมือนกับการล้างตลาดออกไปเลยครับการ์ดเก่าๆที่เราตั้งขายเนี่ย เอาออกไปหมดเลยนะครับผมทำให้ในตลาดตอน แรกๆที่ เปิดเนี่ยไม่มีการ์ดเลยนะครับทำให้การ์ดที่เราวางปุ๊บเนี่ยราคาสูงมากๆเลยนะครับเรามาดูกันนะครับผมว่าลีกพี่นะครับขายนักเตะได้กี่บาทครับผมตอนเช้าเนี่ยที่เราเข้าไปนะครับตลาดเขาบอกว่านี่ครับ Market is currently นะครับผม unavailable นะครับ please try again later นะครับช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ เจ็ดแปด โมงนะครับผม ก็ไม่สามารถเข้าตลาดได้นะครับแต่พอประมาณสักสองโมงสี่สิบประมาณนี้ครับผม ตั้งราคาขายนะครับผม ก็ได้แบบรูปนี้เลยครับผม ได้รูปนี้เลยครับประมาณสองโมงสี่สิบนะครับผม นี่ครับ ก็จากเดิมที่มีแบบประมาณสักสองร้อยกว่าล้านเนาะอันนี้คนในลีกนะครับผม ก็มีการกระซิบกันนะครับผมว่าเอ้ย ตั้งราคาดีเนี่ยราคา ขายแบบดีมากเลยนะครับอย่างนี้ครับลินเดเลฟนะครับยี่สิบเอ็ดล้านครับผม บ้าไปแล้วลินเดเลฟยี่สิบเอ็ดล้านนะครับผม ซึ่งก็คิดว่าน่าจะขายออกหมดนะฮะ นี่ครับ นี่ครับทาวเล่ครับสิบเจ็ดล้านครับผม <laughs> อ่านูแมนสองล้านกว่าๆอะไรเงี้ยครับผม นี่ครับดรัม สามจุดเจ็ด ล้านครับผม โอแม็กไกวคนนี้ได้แค่หกล้านฮะเดี๋ยวเรามาดู แม็กไกวอีกคนหนึ่งแม็กไกวได้หกล้านนะครับ บาลาดี้นะครับสิบล้านครับผมโอ้โห รวยอย่างแรงเลยครับผมนี่ครับอันนี้ขนาดวานบิสกะนะครับยังสิบล้านเลยครับราคาออโต้นะนี่สิบล้านนะครับผม โหดมากเลยครับเมื่อเช้านี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับต้องยกเครดิตให้กับ คุณป๊อปกิตติภูมินะครับผมที่แนะนำมาว่าเฮ้ย นักเตะตอนนี้แบบราคาดีมากๆเลยรีบลงมาขายกันเลยครับพี่ก็รู้สึกตัวอีกทีนึงครับตอนประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะครับคือข่าวมันมีประมาณสักสองเกือบเกือบสามโมงนะ แต่พี่อ่ะรู้ตัวอีกประมาณอีกชั่วโมงกว่าๆนะครับแต่ขนาดชั่วโมงกว่าๆก็ยังได้เงินเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูของคนในลีกพี่ก่อนนะครับผม นี่ครับ โอ้โห เบอร์สวิกได้ยี่สิบนะครับผม อันนี้แพงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับเด็กซ์เลอร์สิบล้านครับโจต้าสิบห้าล้านนะครับผม เนี่ยฟาบินโญ่ยี่สิบสี่ล้านเฟอร์มิโน่ยี่สิบล้านครับผมโหดมากๆเลยอันนี้น่าจะเป็นของน้องเอิร์ธนะครับน้องเอิร์ธคนที่เอ่อ แนะนำว่า เติมยังไงให้แบบว่าชั่วโมงหนึ่งได้ห้าร้อยล้านนะครับผมด้วยแพ็คนิดๆหน่อยๆก็ได้ห้าเงินร้อยล้านนะครับผมคนนี้เป็นคนแบบว่า ค่อนข้าง genius นะครับในเรื่องของ การแบบว่า ขายราคานักเตะอะไรพวกนี้ครับผม นะ เนี่ยครับพิกฟอร์ดนะครับยี่สิบล้านเฟลานี่สิบแปดล้านอะไรเงี้ยครับผม โหดมากๆเลยนะฮะราคาแบบว่า เนี่ย ซี เอ็กซ์ ยี่สิบแปดล้านครับผม นานี่สิบสี่ล้านเซด้ายี่สิบล้านนะครับผม เนี่ย คาโดน่า สิบเจ็ดจุดห้า ล้านฮะ ดุมฟี่สิบแปดล้านนะครับ อิเทนโอ้โห โอ้โหร้อยสี่สิบแปดล้าน ตามันดี้เจ็ดล้านครับซาเซโดยี่สิบเอ็ดล้านโอ้โห คนนี้ใคร ฮาเวตล้านหนึ่งอ่าไม่เท่าไหร่ กาดิโอ สิบหกล้านนะฮะ นี่ครับ โอ้โหฮอปแมน เห็นแล้วแบบว่าอิจฉาเลยครับขายแบบ ขายดีมากเลยอ่ะดูสิ โฟฟาน่าสิบสี่ล้านอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยไลเนอร์สิบสองล้านฮะ ดูสิโอ้โหขายแต่ละคนนะฮะ นี่ครับ ฮาซิเบ้ครับสิบเอ็ดล้าน โอ้โหแบบว่า แม็กโทมิเนตยี่สิบล้านโอ้โหคิดดูดิครับแม็กโทมิเนตยี่สิบล้านครับ ดูสิครับเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้จากสองร้อยแปดสิบล้านนะ ขึ้นมาประมาณสักหกร้อยล้านแล้วฮะตอนนี้ นะครับเอนดิก้ายี่สิบสี่ล้านนะครับผม สารโชไม่เท่าไหร่นี่ครับ พวกนี้นักเตะพวกนี้ขายออกนี่ เทพมากเลยนะ <laughs> สรุปนะครับน้องเขาก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนั่นเองครับในการ ขายครั้งนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ โหดมากดุมากเลยนะครับก็ต้องยกเครดิตความดีความชอบให้คนในลีกนะครับก็ต้อง บอกนิดนึงว่าถ้าเราจับกลุ่มกันได้นะครับแล้วเราสามารถที่จะคุยกันนะครับผมปรึกษากันได้นะครับคนในลีกนะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับพี่ก็เลยแนะนำว่าอยากจะให้ น้องๆเนี่ยมีลีกนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยนะครับโดยเฉพาะ ลีกที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับก็จะค่อนข้างที่จะปรึกษาหารือได้ง่ายกว่านั่นเองครับผมมาดูของพี่บ้างนะครับผมของพี่ก็ตั้งขายเหมือนกันฮะนี่ครับผม เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเรา เก็บ ตัว Perk Voucher ก่อนแล้วกันครับ อ่าเก็บ Perk Voucher ก่อนได้อันดับสิบเจ็ดนะฮะ เพราะนั้นเร่ง เร่งอย่างเดียวเลยมาดูตรงนี้ครับพี่พี่ตั้งขายนะฮะ มีขายขายไม่ออกอันนี้น่าจะเป็นขายรอบสองนะฮะรอบสอง รอบสองน่าจะติดดอยไปเยอะเลยฮะ อ่า นี่เลยครับผม ตัวที่พี่ขายนะครับ ประมาณสี่ร้อยกว่าตัว โอ้โห ขายแบบ ขายยังไงสี่ร้อยกว่าตัวนะครับ ฮาคิมินะครับผม สิบหกล้านนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อน ดูซิ อุ๊ย เมื่อกี้ลืม เมื่อกี้นี้ร้อยหกสิบสองล้านนะ เดี๋ยวเราแคปหน้าจออีกทีหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองรับดูนะครับว่านักเตะที่พี่ขายไปอ่ะ สี่ร้อยกว่าตัวครับ จะได้เงินเท่าไหร่ครับผม โอเค ก็จากการขายครั้งนี้นะครับผม จากพี่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับ ขึ้นมาประมาณสัก สองร้อยสิบหกล้าน นั่นก็ประมาณห้าสิบล้านนะครับผม ส่วนใหญ่การ์ดที่ขายก็ตามที่เห็นนะครับผม ก็คือการ์ดที่แบบว่า จะบอกว่าการ์ดขยะก็ไม่ใช่ มันเป็นการ์ดที่ลกสต็อกครับผม ตัว โอ อ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็เคลียร์ไปได้ประมาณสักสี่ร้อยกว่าตัวนะครับผม ได้เงินมาประมาณสักห้าสิบล้านก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะ นี่ครับ จากมีเป็นพันนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณห้าร้อยกว่าตัวเท่านั้นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์แลนซ์ ที่ดีมากๆเลยครับผม ทำให้เงิน เข้ากระเป๋าเราประมาณสักห้าสิบล้านนะครับ แล้วก็ยินดีกับน้องๆนะครับ ใครหลายคนที่ตกใจพี่ๆทักมา inbox มาบอกเฮ้ยพี่มันราคาแบบว่า ซาร่าผมขายไปได้ยี่สิบกว่าล้านแบบน้องที่เขาดีใจมากเลยนะครับ ทำให้ น้องเขาเอาเงินไปต่อยอดซื้อตัวนักเตะอื่นๆได้มากมายเลยนะครับผม ก็ ยินดีด้วยมากๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ พลาดรอบนี้นะครับ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียใจนะครับผม ก็มันก็จะรีซีซั่นแล้วนะครับผม ยังไงซะก็ ไม่สามารถหวนกลับไปได้นะครับผม เราก็ต้องสู้กันต่อไปครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ